นี่เธอรู้ไหมว่าแอดปุ๊กมีอาอยู่คนหนึ่งชื่ออเล็กเคยมาบ้านครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายทำไมเหรอก็เพราะเขาสร้างวีรกรรมไว้แสบมากอยากฟังเหรออ๋ออยากฟังใช่ไหมได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนนั้นอเล็กโทรมาหาพ่อแอดปุ๊กบอกว่าบ้านเขากำลังซ่อมอยู่เดือดร้อนมากๆเลยขอไปนอนบ้านพ่อสักสัปดาห์ได้ไหมพ่อแอดปุ๊กก็เห็นว่าน้องกำลังเดือดร้อนเลยตอบรับไปช่วงสายวันต่อมาแอดปุ๊กได้ยินเสียงแตรรถหน้าบ้านเลยเดินออกไปรับปรากฏว่าที่มาไม่ใช่แค่อเล็กคนเดียวแต่มีลูกสาวของอเล็กลูกชายของอเล็กลูกของลูกชายของอเล็กและลูกของลูกสาวอเล็กอีก2คนรวมทั้งหมดเป็น6คนโหขนมาหมดบ้านเลยมั้งเนี่ยไหนบอกจะมาแค่คนเดียวซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งเพราะข้างหน้าบ้านก็พอมีบริเวณให้นอนกันได้อยู่หลังจากขนของลงจากรถเสร็จซึ่งเขาก็มีกระเป๋าอยู่ไม่กี่ใบหรอกตกดึกคืนนั้นแอดปุ๊กหิวมากเดินลงจากห้องชั้น2มาเปิดตู้เย็นหาอะไรกินแอดปุ๊กก็ต้องช็อกอีกครั้งหนึ่งรีบวิ่งไปถามแม่แม่แม่ล้างตู้เย็นเหรอทำไมของกินมันหายไปหมดเลยอะแม้แต่น้ำดื่มที่กรอกใส่ขวดไว้ก็หมดเกลี้ยงแม่แอดปุ๊กยังไม่ทันเอ่ยปากอะไรพ่อของแอดปุ๊กก็เดินมาพอดีโอ้ไม่เป็นไรหรอกก็ให้เขากินไปแหละเขาไม่ค่อยมีอะไรกินแต่นี่มันหมดตู้เย็นเลยนะพ่อไม่เป็นไรหมดก็ซื้อใหม่พอพ่อตอบอย่างนั้นแอดปุ๊กก็เลยไม่เถียงต่อจำใจก้มหน้ากรอกน้ำใส่ตู้เย็นคนเดียวไปอย่างเงียบๆเช้าวันรุ่งขึ้นแม่แอดปุ๊กไปร้านขายของชำใกล้บ้านพอเลือกของเสร็จคิดตังค์394 บาทฮะอะไรนะ24 บาทเหรอแม่แอดปุ๊กงงพร้อมกับถามว่าน้ำปลาขวดเดียว300กว่าบาทเลยเหรอเจ้าของร้านเลยตอบว่าน้ำปลา24 บาทส่วนอีก370 บาทอะค่าขนมฮะแม่แอดปุ๊กยิ่งงงว่าใหญ่ขนมอะไรตอนไหนเจ้าของร้านตอบกลับมาว่าที่หลานเธอมาซื้อไงแม่แอดปุ๊กนิ่งนี่เราไปมีหลานตอนไหนแล้วเนี่ยทันทีที่นึกออกแม่แอดปุ๊กเลยบอกว่า
สันบ่มีหลานเด้อหลานคนใดอีก กะหลานผู้น้อยๆหัวแดงๆนั่นเด้โอ้ยมันบ่แม่นหลานสันเด้อเดี๋ยวสันสิบอกยายมันมาจ่ายดอก
ว่าแล้วแม่แอดปุ๊กก็รีบเดินออกจากร้านตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าของร้านได้เงินคืนหรือยังยังไม่หมดตกเย็นวันเดียวกันมีเรื่องที่ทำให้พ่อของแอดปุ๊กทนไม่ไหวจริงๆคือที่บ้านแอดปุ๊กเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งพันธุ์พุดเดิ้ลชื่อปามี่พ่อแอดปุ๊กรักอย่างกับลูกแล้วหลานของอเล็กดื้อมากไปแกล้งดึงหางปามี่ปามี่ตกใจเลยหันกลับมาขู่พร้อมกับหางจุกตูด จู่ๆลูกชายอเล็กก็ลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปหาปามี่และเตะเข้ากลางลำตัวปาบ พ่อแอดปุ๊กเห็นจังหวะนั้นพอดีปรี๊ดแตกโวยลั่นบ้านสุดท้ายก็ไล่อเล็กและครอบครัวเก็บของกลับบ้านไปแล้วก็ห้ามไม่ให้มาหาอีกเลย
เ
ให้นาย เราขอโทษที่ทำให้เสื้อของนายต้องเปื้อนหมึกปากกาไปด้วย เดี๋ยวเรารีบกลับไปบ้านจะซักให้เลยนะ
โง่จริงๆเลย
ฮะ เสียงใครอะ
โง่
ว่าไงนะ นี่เธอว่าฉันโง่เหรอ
ใช่สิพูดตั้งสองรอบแล้วยังไม่เข้าใจอีกละอย่างนี้ก็ไม่แปลกหรอกที่หมึกปากกาจะเปื้อนเสื้อตลอด
แล้วเธอล่ะ รู้เหรอ ว่าจะทำยังไงไม่ให้หมึกปากกาเปื้อนเสื้อ
ง่ายมากนี่ไงยางวงนายก็แค่เอาปากกามาสองด้ามสลับหัวท้ายแล้วมัดเข้าด้วยกันแค่เนี้ยหัวปากกาตรงกลางก็ไม่โดนเสื้อแล้ว
โห คิดได้ยังไงวะเนี่ยโคตรเจ๋ง สุดยอดเลยเนี่ยโห
ฉันคิดว่า
อีอย่าไปเข้าใกล้แน่ๆคนนั้นน่ะลามก
ใช่ใช่ใช่คนนั้นน่ะโรคจิต
สวัสดีปีเตอร์ ขอลอกการบ้านหน่อยสิ อ้าว อะไรวะ ทงเบเพื่อนรัก ฉันขอลอกการบ้านหน่อย อ่าฮะ
ทงเบ้รีบหนีไปเร็วไปยุ่งกับมันทำไมไอ้นี่มันโรคจิตเดี๋ยวมันตีตูดเอานะ
โอ๊ย ทำไมมาว่าฉันโรคจิตล่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็นี่ไงหลักฐานยังอยู่บนหน้าชัดๆยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
หน้าฉันนั้นเป็นยังไงอะ
ก็นายไปแอบดูสาวอาบน้ำเลยเป็นตากุ้งยิงไงล่ะ
คุณเคยจับด้วงมาสู้กันไหมครับ ผมเคย เมื่อก่อนมันจะมีเกมเกมหนึ่งเป็นเกมด้วงสู้กันใน PlayStation โคตรสนุก ผมก็จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร วันหนึ่ง ในฤดูที่มีด้วงเยอะ บ้านผมก็ดันมีต้นไม้ที่ด้วงชอบมาอยู่กัน 4-5 ต้น แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้นอะไรนะ บางส่วนก็อยู่ด้านล่าง บางส่วนก็อยู่ข้างบน ผมเลยต้องปีนต้นไม้ แน่นอนว่าแม่ต้องไม่รู้อยู่แล้ว ไม่งั้นไม่ได้ปีนหรอก ผมเลือกแต่ด้วงตัวผู้ เพราะว่ามันมีเขา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพอจับ2ตัวมาเผชิญหน้ากัน มันดันวิ่งหนี ไม่รู้จะทำยังไง ลองเอาหน้าไปชนกันก็ละ เอาเขาไปชนกัน ปั่นตูดก็ละ ทำยังไงมันก็ไม่สู้ ไม่เหมือนอย่างในเกมเลย เดี๋ยวพุ่งชน เดี๋ยวงัดหงายหลัง เดี๋ยวทุ่ม ฟาดลงกับพื้นบ้าง เดี๋ยวกางปีกบินพุ่งใส่ ชุบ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 อันติ โอ้โห <laughs> ก็นะ ความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงเนาะ สุดท้ายผมก็เลยเลิกเล่น เพราะมันไม่ work ใช่ไหมเปล่า แม่ตีทรมานสัตว์ ซึ่งก็จริงแหละ พอผ่านเรื่องนั้นไปสักพัก ผมก็รู้สึกผิดมากๆเลยที่แบบ รู้สึกสงสารมันนะจากนั้นก็ไม่เล่นแบบนี้อีกเลย ไปติดเกมเหมือนเดิมดีกว่าเนอะ